ครับ การที่ทีมชาติไทยไปร่วมแข่งขันในฟุตบอลรายการไชน่าคัพครั้งนี้นะครับ ก็นับได้ว่า นักกีฬาฟุตบอลทีมงาน ได้รับประโยชน์จาก การได้ประสบการณ์ ในการแข่งขันกับทีมที่มีความแข็งแกร่งมีฟีฟ่าแรงกิ้งที่สูงกว่าเรานะครับ สมาคมคาดหวังว่าหรือหวังว่า จากการที่เราได้ไปร่วมแข่งขันเนี่ยจะทำให้น้องๆนักกีฬาทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนเนี่ย ได้นำประสบการณ์ความรู้ ที่ได้สัมผัสไปปรับปรุงหรือไปพัฒนา ฝีมือไปพัฒนาการทำงานในอนาคตให้ดียิ่งขึ้น
เดี๋ยวมันจะมีช่วงพักฟุตบอลโลกเรามีโอกาสที่จะได้เจอทีม ใหญ่ๆแบบนี้หรือว่าใกล้เคียงนะครับได้ไหมครับ
ครับก็เป็นนโยบายของสมาคมกีฬาฟุตบอล ในยุคของผมเนี่ยนะครับว่า ฟุตบอลรายการใดที่เราจัด เราจะเลือกเฉพาะทีมที่มีฟีฟ่าแรงกิ้งสูงกว่าประเทศไทยนะครับ เราจะเลือกทีมที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยทีมงานที่จะได้เรียนรู้แล้วก็หาประสบการณ์ ในการแข่งขันหรือการ แข่งขันฟุตบอล ชิงคัพที่จะเกิดขึ้นนะครับขณะนี้เราได้รับการยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่า ทีมชาติอินเดียทีมชาติเวียดนาม และอีก หนึ่งประเทศนั้นก็อยู่ใน ระหว่างการพิจารณาการเจรจาแต่เชื่อว่า ทุกทีม เป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็มีฟีฟ่าแรงกิ้งสูงกว่าทีมชาติไทย เพราะว่าเราต้องการใช้ทุกเวที เพื่อสร้างเพื่อพัฒนานักกีฬาฟุตบอลเรา พัฒนาทีมงานให้มี มาตรฐานที่เป็นสากลและก็สูงยิ่งขึ้น
แย้มได้ไหมพี่ว่าเป็นจากทวีปไหนครับแอฟริกาหรือว่ายุโรปหรือว่าทีมไหนทีมสุดท้ายที่เราจะมาคิงคัพครับ
ตอนนี้ก็มีทีมใหญ่ ใน เอเชียหนึ่งทีมกับทีมในยุโรปหนึ่งทีมซึ่งเรากำลังเจรจาอยู่นะครับก็คิดว่าทีมไหนที่ มีความเหมาะสมเราจะเลือกทีมนั้นครับ
เรื่องของโค้ชนะครับจะมีการพูดคุยยังไงบ้างครับ
ครับ เรื่องของโค้ชทีมชาติไทยในอนาคตนะครับ หลังจากวันนี้นะครับ ผมก็จะปล่อย โค้ช ผู้ช่วยโค้ชแล้วก็ทีมงานพักก่อนสักพักหนึ่งแล้วเราจะได้มีการพูดคุย อนาคต ของ คนนะครับ ผมเนี่ยไม่เคยทอดทิ้ง คนที่ร่วมงานกับผม นะครับ ถ้าเขายังสามารถที่จะทำหน้าที่ได้ในตำแหน่งโค้ชหรือผู้ช่วยโค้ช ผมก็ยินดีหรือพร้อมที่จะให้เขาทำ แต่ถ้าเราถูกบังคับด้วยกฎเกณฑ์กติกาของ องค์กร สากลนะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับในกติกานั้นเราไม่อาจฝืนได้เราไม่ฝืนได้ ซึ่ง ตัวผมเองกับโค้ชต่อยนะครับสมาคมกับโค้ชต่อยกับโค้ชโชคเนี่ย เราคุยกันตลอดและทุกคนก็รู้สถานภาพตัวเองแต่ที่สำคัญคือทุกคนเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานร่วมกับสมาคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกคนรักฟุตบอลรักทีมชาติ ไม่ว่าเงื่อนไขอะไรทุกคนรับได้แต่ขอให้ได้มีโอกาสทำงานรับใช้ทีมชาตินะครับเพราะว่าทุกคนคิดว่าสิ่งที่ทำนั้นมันทำเพื่อคนไทยไม่ได้ทำเพื่อสมาคมไม่ได้ทำเพื่อตัวเขาเองนะครับทุกคนทั้งน้อง ทั้งน้องนักกีฬานะครับ ทีมงานเนี่ยทุกคนตั้งใจทำงานเพื่อความสุขเพื่อรอยยิ้มของประชาชนแล้วก็เพื่อประเทศไทยครับ
อย่างนี้แสดงว่าทีมอาจจะมีโอกาส
ถ้าผม สามารถฝืนกฎกติกาอะไรได้ผมก็อยากใช้เขานะครับเพราะว่า เขาก็ทำงาน มีผลงานนะครับก็อย่างที่เห็นที่ชัยนะครับก็เป็นที่ยอมรับของแฟนบอลนะครับแม้ว่าจะแพ้ให้กับอุรุกวัย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินความคาดหมาย
มีโอกาสนะครับ